อ้าวไม่ใช่คนนี้ว้า เอื้อโห เอื้อ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ มาอยู่ตอนนี้เรามาอยู่ในช่อง Non Suriyanon นะคะ ตอนนี้เราจะไปเล่น map เป็น เอ็น พี ซี หรือตายนะครับ ตอนนี้คนกำลังเล่นอยู่ผมก็อยากเล่นด้วยบ้างอ่ะ เราดูของเขาได้ไหมนี่นะครับ ดูกดดูได้ฮะกดตรงนี้ครับ ดูได้แค่ในอำเภอนะดูแค่คนซ่อนไม่ได้ อ่าอำเภออ่ายับร้อย ในอำเภอยิงมั่ว <laughs> เอ็น พี ซี เสื้อคนนี้ดูผิดแปลกๆนะเขา มายืนมายุยอะไรกันอ้าวเวียนเดินชนะแล้ว เข้ามาครับตอนน้องจะให้เราเลือก map นะฮะจะเอา map อะไร อืมเอาแบบอะไรดีนะ แบบออฟฟิศนะกันอ่ะ เหมือนเดิมว่ามีคนเขาเป็นออฟฟิศอยู่ เอาว่ะต่อไปเราต้องรอ สักครู่ เหมือนเดิมว่าเราจะรอดไหมระหว่างในอำเภอหรือคนซ่อนใครจะชนะกว่ากัน เข้าสู่เกมกันเลย ตอนนี้โอ้ในอำเภอโอ้เป็นในอำเภอรอบแรกเลยฮ่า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  เสร็จแน่เบียนเนิ่น แต่เราไม่รู้ว่าคู่กับใคร เอาล่ะ เริ่มกันเลย ดูที่ว่าใครจะกระโดดกว่ากัน เอ็น พี ซี นี่แปลกๆนะ แล้วใครฆ่าคนบริสุทธิ์อ่ะอยากฆ่าดิ เอ็น พี ซี นี่ผิดปกตินะ แต่เราก็ไม่รู้ อ้าวไม่ใช่โอเค โอเคไม่ใช่นะทุกคนคนนี้ เออเชื่อคนนี้เขาทุกขยะดูผิดปกตินะ ผิดปกตินะเฮ้ยวิ่งวิ่ง โอเคเรียบร้อยเฮ้ย ตอนนี้จะเหลือไอ ผู้หญิงเสื้อแดงก็ผู้ชายผมสีน้ำตาลโอเค เอ็น พี ซี เดินติดนะนะต้องดูดีๆนะ อันนี้ตายแล้วโอเคคนนี้ตายแล้ว เอ็น พี ซี นี่ผิดปกติเอาไม่ใช่โอ้โหเหลือหนึ่งชีวิตแล้ว เอ็น พี ซี บ้าอะไรเดินติด มันแปลกมากเลยอ่ะทุกคนเฮ้ย ไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราพุทท่อเลย โอเคไหนดูซิ ทำ quest เสร็จกันรัวๆ เอ็น พี ซี คนนี้มันไม่ใช่แน่ๆเลยเราว่าเสียวไม่อยากยิงมันเลยอ่ะเราเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้ว นี่มันไม่ได้เดิน เอ็น พี ซี นี่ผิดปกตินะ เราดูก็ได้ หนึ่งสองตาก็ตาป่ะพอตาหนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ ตอนนี้จะเหลือไอคนเนี้ย เอ็น พี ซี สามารถหยุดนิ่งได้นะ ต้องดูดีๆ โอเค อ่าเดินกลับเหรอ เฮ้ย คนนี้ไม่ใช่ แปลว่าไอคนที่เป็นนั่นแน่ๆเลย มาพร้อมตายหนึ่งสองตาอ้าไม่ใช่ <laughs> โอ้โห ตายเลย โอ้ my god อย่างเนียนน่ะ เบียนเดินเป็นฝ่ายชนะผม <laughs> มันยากอะทุกคน เอาว่ะ แบบต่อไปจะเป็นแบบโรงพยาบาลนะคะ เอาว่ะ ต่อไปเราต้อง รอครับผม โอเค เอาว่ะกำลังโหลดแป๊บนึงสักครู่ รอบเฮ้ย รอบพิเศษ เอาได้ได้ รอบพิเศษคืออะไร วิ่งเหรอ รวดเร็วการทำภารกิจไปอย่างรวดเร็วเลย ฉันเป็นเหรียญเงินครับผม โอเค เหรียญเงิน แบบเหรียญ ตอนนี้ฉันเป็นเหรียญเงิน โอเคฮะ ต้องระวังนะคะว่ามีนายอำเภออยู่ไหม เราต้องระวังตัวด้วยนะ เราต้องรีบทำ quest อ่าว่ะ เราอย่าให้นายอำเภอรู้นะ อ่าต้นเกมมาเริ่มฆ่าผู้บริสุทธิ์ก่อนเลยเหรอ นายอำเภอห้ามยิงมั่วด้วย โอเค เราต้องใช้สมาธินะคะ เพราะว่ามีนายอำเภออยู่ เอาว่ะ ไม่อยู่ละ วิ่ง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 เลย โอเค โอเค เรียบร้อย เพจที่สองอะไร โอ้ ทำ quest เสร็จกันเลย โอ้โห ทำไมนายต้องใกล้นายอำเภอนะ ที่เขาไปไม่ได้เพราะมีนายอำเภออยู่ เราต้องอย่าวิ่งนะ เพราะมันบอดบอดมันจะไม่วิ่งนะ โอเค เราต้องระวังตัวนะ เอ้ย มีคนมุดท่อ โอเค เอ็น พี ซี จะมัน เอ็น พี ซี มันจะไม่สะมันจะไม่มุดท่อ แต่เราอะมุดท่อ โอเค โอ้แปลก็ไปแล้วหนึ่งคน เราต้องอยู่ให้ห่างจากมันนะ นายอำเภอจะไปฆ่าผู้บริคนบริสุทธิ์แบบนี้ไม่ได้ เราต้องอย่าวิ่งนะ โอเค โอ้โห ทำ quest เสร็จกันรัวๆ ตอนนี้จะเหลือเรากับไอ้ตัวเล็กครับผม เพราะตัวเล็ก เราต้องระวังนะครับว่ามีนายอำเภออยู่ นายอำเภอมาเต็มเลย เราต้องระวังนะ โอ้จะตายแล้ว ทำไมนายต้องใกล้นายอำเภอด้วย เอา เอาออกเกมไปเลยทุกคน โอเคเฮ้ยนายอำเภอนายอำเภอ โอเคนายอำเภออยู่ เราต้องระวัง เราต้องระวังตัวด้วยนะ quest เสร็จยังทุกคน นานนานนาน quest อะไร quest อะไรเร็ว quest โอเคนายอำเภอไม่อยู่ต้องวิ่งเลย นายอำเภอไม่อยู่เร็ว เฮ้ย quest เสร็จแล้วเย้ฮูเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เราชนะแล้วฮ่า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 ยิงฉันให้โดนยิงฉันให้ตายดิยิงฉันให้ตายดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ฮะเบียดเดินไปฝ่ายชนะนะครับ เหลือไอ้ดาวกับแครี่เออก็ไม่รู้ ผมแดงครับแบบต่อไปฉันจะเล่นแบบอะไรดีนะ อ่ะแบบคุกแล้วนะอ่ะแบบคุก มามาดูว่าจะได้เป็นอะไรโอเครอบที่สามจะเป็นเนื้อนั่นเหมือนเดิมโอเค เราต้องระวังดูเราต้องดูดีๆนะเพราะอย่าให้ในอำเภอรู้ว่า เราต้องเราต้องอยู่ให้นานโอ้โหนานใกล้ในอำเภอต้นเกมเลย อย่ามาตายแต่ต้นเกมแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหม นายอำเภอก็ฉลาดเหลือเกิน เอามารีบหน่อย เดี๋ยวไม่เห็นแล้วโอเควิ่ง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  โอเค ไปอะโอเคโอ้เสียงเนี่ยมันเป็นเป็นลิขสิทธิ์เหลือเกินเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เราต้องดูดีๆ เดี๋ยวเพอละโอเคต่อยอือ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 เร็วเร็วโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อ โอเค quest ต่อไปอะไรเนี่ย quest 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 เป้าหมาย โอ้ไม่ได้เพราะมีไอ้นี้อยู่ ทำไมนานทำไมนานต้องเป็นนานเดียวเว้ยอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเพอฆ่าคนบริสุทธิ์ไม่ได้ผิดกฎหมาย อือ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 เร็ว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 โอเคเรียบร้อย เฮ้ยใครสั่งให้วิ่งวะอย่านะ ใครจะเนียนกว่ากันหรือเปล่า คนในอำเภอหรือคนซ่อนกว่าดีที่สุด โอ้ยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เราต้องระวังตัวด้วยนะ เดี๋ยวไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวให้เราจับอย่าให้นายอำเภอจับได้โอเค ไปไปไปโอเคนานต่อไปอะไรเนี่ย นานต่อไป นานนานอะไรโอ้ให้ทำหมอนวิเศษด้วย อ้าวในอำเภอฆ่าคนบริสุทธิ์ โอเคเรียบร้อยโอเค quest ต่อไปให้ต่อไปต่อ ทำ quest เสร็จกันรัวๆ โอ้ทำ quest เสร็จกันเฮ้ยนายอำเภอตายแล้วอ่าฮ่าฮ่าเฉยเราอยู่นี่ฮ่าฮ่านายอำเภอตายเลย ฮ่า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  ไปเพื่อฆ่าคนบริสุทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปฝ่ายชนะอีกแล้วนะครับ อีกแล้ว มาเลย โอเค มาต่อไป เอ่อ เดี๋ยวข้ามไป map เลยแล้วกันนะดี เวียนเนินเหมือนเดิม โอเค เวียนเนินเหมือนเดิมนะ โอเค เราต้องระวังตัวด้วย เราต้อง เดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวเพิ่ไม่อยู่เดี๋ยวเพิ่ไม่อยู่อะโอเคเดี๋ยวเพิ่ไปไปหามัน โอเค รีบทำ quest ก่อน เดี๋ยวเพิ่ไม่อยู่เดี๋ยวเพิ่ไม่อยู่ โอเค นายอำเภอไม่อยู่ เราต้องนาต้องอยู่ใกล้นายอำเภอด้วย เราต้องมีนายอยู่ใกล้นายอำเภอ อย่าให้ตำรวจรู้อ่ะ เราต้อง เราต้องระวังด้วยนะ เพราะมีนายอำเภออยู่ เราต้องอยู่ให้ห่างมัน มันนะ เอา ไม่เบอร์ไปแล้ว ปิดไปแล้ว แล้ว เราต้องระวังตัวด้วย โอเค เราต้องระวัง ต้องระวังตัวด้วยนะ อ้าว ไม่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่ใช่คนนี้ ว้า ตายเอ้ย โอ้ เบียนนั่นเหมือนเดิม โอเค เราต้องระวังตัวด้วยเพราะมีไอ้นี่อยู่ โอเค ทำไมนายต้องใกล้ในอำเภอขนาดนั้นนะ คือ โอเค เรียบร้อย งานแรกเสร็จแล้ว นายอำเภอต้องให้แน่ใจว่านายอำเภอไม่อยู่กับเรา เราต้อง ดูดีๆนะ เราต้องระวัง เราต้องระวังนะทุกคน พอไปไม่ได้เพราะมีนายอำเภออยู่ อ่ะหา ทำทำทำเลยทำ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 เร็วเร็วเร็ว ต้องรีบหน่อย วิ่ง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  โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยเราต้องใช้สมาธิเยอะเลย เยอะเลยโอเค อุ้ยเนื้ออำเภอ เดี๋ยวข้างในนะ โอ้ไม่นะ สอน ฮ่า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 สมน้ำหน้าฮ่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 า โอ้โหโยฮูโยฮู โยฮู เฮ้ยรอบพิเศษว่ะมาดูว่าจะได้รอบพิเศษอะไร รอบพิเศษอะไรเอ่ย ในอำเภอหนึ่งสิบชีวิต เดี๋ยวมีในอำเภอคนเดียวเท่านั้นที่เป็น โอ้ฉันเป็นเนเน่นเหมือนเดิม โอเค ผู้หญิงคนนี้เป็นนะในอำเภอหญิงด้วยโอเค เราต้องระวังตัวด้วยเพราะมีในอำเภอหนึ่งสิบชีวิต ในอำเภอเดี่ยวนะไม่ใช่ในอำเภอคู่แล้ว โอเคโอเคในอำเภอไม่เห็นเรา โอเค อุ้ยในอำเภอฆ่าคนบริสุทธิ์ โอ้ยทำ quest เสร็จกันรัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำ quest เสร็จกันรัวๆ ระวังนะเพราะมีในอำเภอหนึ่งสิบชีวิต โอ้โหนานใกล้ในอำเภอเกินไป เอื้อโอ้โห ไอ้บ้า เรนเนนเหมือนเดิม โอ้เราเป็นในอำเภอรอบเดียวเองอ่ะอยากมีในอำเภออื่นบ้างจังอ่ะ ทำไมต้องเป็นคนเดียวเลยวะ งงแล้วเนี่ย เพราะว่า เอ็น พี ซี เดินกลับได้นะ เราต้องระวังตัวด้วยอ๋อ อุ้ย เค เอฟ ซี ตาย ในอำเภอคนนี้ยิงมั่วปะเนี่ย โอเคดูให้หามัน เวลาตั้งเยอะ ไม่ได้เพราะมีในอำเภออยู่ อยู่ โอเคเรียบร้อย ในเพจต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โหผมมีโอ้โหในอำเภอเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยอย่างเดียวเป็นหนินเนินบ้างก็ก็ไม่ได้ปิดทับเลย เนี่ยเป็นโอกาสตั้งเยอะแยะโอ้โหนานใกล้ในอำเภอ เราต้องไปอยู่ให้หาบอลแล้วค่อยเข้าไปนะ โอเคนะ โอเค แต่แต่ว่าจะไม่อยู่แล้ว โอเคไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ยในอำเภอในอำเภอ โอเคต้องอยู่ให้ห่างมันก่อนตอนที่เราจะเข้าไปในนั้น โอ้โหนั่นก็ในอำเภอเกินไป หรือเปล่าโอ้ my god ในอำเภอในอำเภอเห็นเราไหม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 รู้ไหมในอำเภอจะรู้ไหมเออเปล่าเออ The ready go เสียวจังเลย ไม่อยู่ในอำเภอไม่อยู่ นะแน่ใจว่าในอำเภอจะไม่อยู่แล้วโอเคแค่ดูว่าป้ายประกาศว่าจับมันไว้ ต้องการก็คือสิ่งคนนี้ อุ้ย ตอนนี้เหลือไอ้สามคน อ้าวจะไม่ฆ่าคนบริสุทธิ์ เซเว่นตายแล้วครับผม ทำไมนานต้องใกล้ในอำเภอด้วยอ่ะ โอดแย่แล้วเหลือเรากันสองคน สู้ๆต่อไปนะ ตอนนี้เหลือไอ้เสื้อแดงคนเดียว เสื้อแดงสองคนกับเรา หรือเปล่า
<laughs> Yeah, boy.
นะนะ สู้ต่อไปนะเสื้อแดง รอบสุดท้ายในอำเภอ มาในอำเภอ ดูกับคู่กับใครวะ แป๊บนึง โอเคได้คู่กับโบ๊ท โอเคเราต้องดูดีๆนะ อย่าให้ฉันรู้ว่าว่าใครเป็น ใครทำ quest เข้ากับตานะ เฮ้ย อย่ายิงมั่วดิเพื่อน ใช่ไหมปล่อยมันไป โอเค คนนี้ไม่น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้วย เมื่อกี้ไม่เห็นมันปีนขึ้นไปด้วยอ่ะ โอเค ไม่ทำตาจ้ะจ๊ะ จ๊ะ อุ้ย ฆ่าคนบริสุทธิ์อะนะ เอ็น พี ซี บ้าอะไรวะมันเดินติดตรงนี้ นั่นนะเรียบร้อย นั่นนะเรียบร้อย ต้องเล็งดีๆนะทุกคนว่ามันจะเดินหลบ เบคอนคนนี้ใช่หรือเปล่านะ แจ้งเตือนไหม แจ้งเตือนไหมแจ้งเตือนไหม ใครทำเสร็จนะเฮ้ยคนวิ่งคนวิ่ง เฮ้ยคนวิ่งคนวิ่ง โอเครอบต่อไปต้องหาดีๆเพราะเบคอนเยอะมาก ตอนนี้เหลือไอเบคอนยังไงล่ะ โอเคคนนี้ไม่ใช่อ่ะ โอเคใช่ว่าคนนี้ไม่น่าใช่ อุ้ยไม่ใช่โอเค อุ้ย ใครคุยเสร็จ ไม่ใช่แน่เฮ้ยใช่ด้วยไม่ใช่ด้วยในที่สุดนายอำเภอก็เป็นฝ่ายชนะจนได้ เย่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 นายอำเภอชนะแล้ว ยิงเล่นเลย ยิงเล่นเลย โอเค <laughs> ก็จบแล้วครับสำหรับ map N เป็น NPC หรือตาย ทุกคนเกมนี้สนุกไหมครับ ถ้าถ้าถ้าชอบเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะกันนะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.